สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้กศนอำเภอเสนาจะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับกศนและการที่ไปเรียนรู้วิชาชีพนะคะขอให้อาจารย์แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะดิฉันนางพรรณสุธีภาศักดิ์ดี อดีตเป็นครูโรงเรียนวัดเจ้าเจ็ดใน ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญของสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเสนพระนครศรีอยุธยาเขตสองนะคะ ก็ได้เคยไป เรียนรู้กับกศนมา ก็คือที่เทศบาลเมืองเสนาเป็นกศนของของเทศบาลเมืองเสนานะคะ ก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการทำกระเป๋าผ้าด้นมือนะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการทำอันนี้ก็คือสร้างสมาธิให้กับเรานะสามารถฝึกความอดทนอดกลั้นที่จะทำจนสำเร็จ เพราะว่าต้องทำด้วยมือทั้งใบนะคะ ต้องทำด้วยมือเย็บด้วยมือทั้งหมดนะคะอ่าก็ทำให้เราเกิดสมาธิแล้วผู้ที่ได้ผู้ที่เรียนเขาก็ได้นำไปต่อยอดทำกระเป๋าสตางค์ทำกระเป้นะคะ
คอปี้
เอาไป
อ๋อ
อาจจะไปทำจำหน่ายได้นะคะ แล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนนะคะ เราทีนี้ด้านที่
อ่า
ได้ไปเป็นวิทยากรร่วมกับ
ไป กศน
ร่วมกับกศนนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นทำเสื้อมัดย้อมนะคะ ก็ได้มาเรียนรู้ที่บ้านนะคะโดยคุณครูก็ได้พานักเรียนมาเรียนที่ที่บ้านนะคะ การทำเสื้อมัดย้อม ผู้เรียนก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดไปทำจำหน่ายได้ตามออเดอร์ที่มีผู้สั่งมานะคะอันนี้ก็ขายได้หลายตัวอยู่นะคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็
ทีนี้อันนี้ อันนี้กระถาง เพ้นกระถาง
เพ้นเพ้นดอกไม้
นะจาก จากกระถางธรรมดาก็ให้เพิ่มมูลค่าขึ้นสวยงามถ้าผู้เรียน รู้จักนำไปต่อยอดพัฒนาฝีมือก็ก็ขายได้นะคะอันนี้
แล้วก็
อ่าอันนี้อันนี้เป็นการวาดภาพนะคะอันนี้ภาพภาพสีน้ำ
เพ้น สีน้ำอ๋อ
นะคะภาพสีน้ำอันนี้เป็นสีอะคริลิกนะคะวาดบนผ้าใบ
สวยงาม
นะคะ ก็
ค่ะ
ถ้าถ้าสนใจก็มาสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้นะคะอันนู้นก็จะเป็น โมบายโมบาย แบบไทยๆนะคะก็คือการใช้วิชาการร้อยหน้าช้าง
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้ไปสอนเฉพาะร้อยหน้าช้างผู้เรียนก็ได้นำเอาไปใช้ตกแต่งบ้านสวยงามนะคะ
ถ้าถ้าจะ ติดต่ออาจารย์ไปสอนวิชาชีพสามารถติดต่อได้ได้ทางไหนคะ
ทางทางเฟซบุ๊กทางไลน์ก็ได้ค่ะโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ทราบอ๋ออาจารย์เบอร์ ค่ะก็ขอทางกศนก็ขอขอบคุณแค่นี้นะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ